สวัสดีตอนเชาา้าครับสวัสดีตอนเชาา้าครับตื่นหรือยังโตเกี่วตื่นแล้วเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันนะโอเคไหมทาไมตีพุงบัดดีทำไมตีพ,งตพุงน้อยน้อยนี่อืมสวัสดีครับผมตอนเชา้าเก่าม่วงเสาพ่อเสียน้าให้ได้บาด เอามงเสาฟ้าเสียนามเห็นได้บ้านนี้อย่าเชู่อย่าชู่อเลยอย่าชูหลยอยาเชูเลอย่าชูอลยย่าเชูลยาชื่อเเนี่ยเนี่ยจะดื้อน่อยนี่จะดื้อน่อยนี่อัะจิวอัจิวอือัจิวอิวือเตรีมละ เดี๋ยวอนี้พ่อจะตัดผมนี่ันี้พ่อจะตัดผมเนี่นนี้หะมีพ่อจะตัดผมนี่จิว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  FC มาเยิ้ลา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 ลลา

Nó tròn nó còn lắp, bị vẫn còn lắp. Ok, bác mắp đi nè là gì, đi nè bầy, là gì bi nè bầy, ui mầm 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 còn ná

Kini i ti mi.

แป้งหาแป้งหาแป้งดีกว่าหน้าไปหาเนาะนหน้าไปหาเนาะเเอลงกันเตียงข้างกับเอียงข้างกับไปนี่ครับเอียงข้างนังนง่นึงนึ่นึอฟซีน่ะเอฟซีพนไาเอฟซีพูน่าพูน่าพู่เอฟซีพูน่เอเอหันไปพูาถ้าเปียงก่อน ข,ขึ้นเลยนคลา้นคลานาน,นชุดไหนดีนะเราชุดไหนดีนะเราชุดไหนดีนะเราจริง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 จิง 你放松，脱棉。 จึงจึงจึง <_ S 1> ใส่เสื้อก่อนครับเรามาใส่เสื้อก่อนนะครับพี่น้องชาวโลกพี่น้องชาวโลกเรามาใส่เสื้อก่อนนะครับเรามาใส่เสื้อก่อนนะครับผมชุดขึ้นมาคือเหรอวะจุดขึ้นมารอเหรอวะ ชุดึ้นมารอเหรอวะชุดึ้นมารอเราแท้ชุดึ้นมารอเพื่ดาลาแท้มันดาลาแท้ชุดเจ้านะ ใส่กระดุมเสร็จแล้วเรียบร้อยผมหล่อไหมครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมเรียบร้อยแล้วผมผุดๆเลยผมหล่อผุดๆเลยผมเด้งชุดๆเลยดูสิดูสิดูสิเยี่ยชุดๆเลยวันนี้ผมมาในชุดอะไรนชุดยั่าเหรอฮึชุดย่มกี่ผมมาในชุดย่มกี่ ชุดเอี่ยมชุดกินเข้าอิ่มชุดเยี่ยมชุดกินเข้าอิ่มชุดเอี่ยมชุดเอี่ยมชุดเยี่ยมอืมอืมชุดเยี่ยมชุดเอี่ยมชุดเยี่ยมอืมสุดยอดไปเลยเนี่ยนี่ฮัลโหลฮัลโหลผมอาบน้ำเสร็จแล้วครับ FC ซีสวัสดีตอนเช้าดูชุดผมฉีดผมใส่ชุดเยี่ยมนะชุดเยี่ยมแปลว่าชุดอะไรแปลว่าชุดกินหลายๆมันะเอี่ยมใช่ไหม ปั๊บชุดแม่ชุดแม่ชุดคือพระเอกบันนี้1หนึ่งสองสา อย่าอมืจิจักจั๊กจั๊กจั๊กจัจั๊จักจักจั๊จักจั๊โอั๊กจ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 ั๊ัจัจังจังใช้ไข่มา